สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับเตยล่าแล้วครับพี่น้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกน้ำใจไมตรี ขอบคุณความรักความอบอุ่นขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดงาน ขอบคุณแฟนๆ
เอ้ย สวยนะ คือสวยนะ เอาน้องกินคือสวยนะ
สวยปะ
อุ้ยสวยหลี
บ่ต้องมายองเอาเงินดอก
เอาสวยเนาะ
บ่ต้องมายองเอาเงิน
สวยจริงนะ
บ่ได้ทิปจากบาท
โอ้ได้ตีพ่อบาท
บ่ได้ทิปจากบาท
วายน้องมวยลงไปก่อน
เยอะมากเยอะมาก
ว้า
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไว้ในความหักความเมตตาของแฟน
ว้า
มื้อแรงเอาไหมมื้อแรงเอาไหม
อ๋อ
มื้อนี้มื้อนี้มันจืนมื้อนี้มันจืน
เอ้ย
มื้อแรงพอกันนะคะอันห้วยทับทันนะคะศรีสะเกษจ้า
เออ
ขอแฟนๆทุกท่านมีความสุข เจริญรุ่งเรืองทุกศิลปินบนเวทีแห่งนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ
แม่จินสวยไหม
ลูกชาย
สวยไหม สวยดีไหม
กินแรงนะพ่อ
ยูโรก็สวยนะ
กินอะไรกินตัวละลูก
ไม่ได้กินเหล้านะอันนี้แปรงฟันเรียบร้อยแล้วนะ ป้าพี่ออมแอม
เร็ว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 มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนี่เร็วเร็ว
อะไรอ่ะ
เร็วเร็วไปที่เต็นท์
พี่ออมแอมป้าด
แม่ซูแม่ซูเร็วเร็วมีอย่างสิบอกสู่ฟังเร็วเร็ว
บรรยากาศเตยล่าหน่อย
มีอย่างสิบอกสู่ฟัง
เอาน้องจินคือสวยนะอ่ะ
เอา
สวยไหมพี่
นี่นี่สวยกว่านี่สวย
จินสวยไหม บอกบอกพี่จินสวยวันนี้
พี่จินสวยจริงๆใส่สีนี้แล้วขึ้นมาก
แพนกล่องไป
เฮ้ยจินจินไม่ไม่ไม่
อันนี้สวยกว่า
บอจินไอ้บอกดีจิน
พี่จินใส่สีนี้แล้วขึ้นมากเนาะพ่อเนาะ
เออ
บ่อายสิไม่ยองเอาจีบแล้วหนูไม่ได้หนูไม่ได้จีบพ่อบาท
บอไอ้บอย่องไอ้ได้หลายกว่าอยู่
โอ้ย
เมื่อคืนไอ้ได้หลายอยู่นะฮะเอาจินสวยดีไอ้เพิ่งสังเกตนะเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
มวยมวย จินสวยไหมชุดนี้สวยจริงเนาะ
ก็แล้วเนาะ
อ๋อนะออร่าจริงนะเอาคือเย็นเยอะเย็นเยอะเย็นเยิน
เยินแห้งแบบเยอะแห้ง
อะไรของ คือเดี๋ยวมาป่ะ
กับพ่อไม่งานรถแห่กับมาเหรอพี่น้อง ดูด้วยสังเกตด้วยหนูอุตส่าห์ลงทุนทำสีผมใหม่เนี่ย
ไม่ตรงปกเลย
ก็ตรงโป๊กมองไหน
ไม่ตรงปก
อย่าเด้ออย่าเด้อมาตรงโป๊กเด้อนี่นี่นี่กล้องเด้อข่อยแบนเจ้าเด้อดี
บ่ตรงปกเลย
ไปบอกเจ้า
<laughs> อะไรเนี่ย เป็นอะไร ทำไมเดินแบบนี้ ทำไมเดินแบบนี้ เอาอีกละ เดินยังเหมือนเป็ดเลย ได้กี่บาท <laughs> ไหน
ได้ยี่สิบ
นะ อ่ะพ่อให้อีก <laughs> พ่ออีก <laughs> พ่ออีกสิบบาทเหรอ
เว้ย
<laughs> นะ ทำไมปวดงั้นน่ะ ว่าเออเนี่ยดูแม่ติง
ใส่รองเท้านาน
มันเจ็บตีนอีกแล้ว
มันก็ถอด
ทำไมเดินอย่างนั้นน่ะ
เละด้วย
อยู่ข้างในก็ถอด
ถอดเลย
มันบ่มื้อคืนได้มาไล่บ่
นี่มาอะไรหนู
ปะโทปะโทขอน้องพอตัว
ยังไม่ได้ทำให้มีอยู่ก็มีอยู่
คือว่าก็มีอยู่
เอา ถุงน่องขาดหรือมันเป็นเป็นแฟชั่นลูก
มันเป็นมันเป็นไฮไลท์เป็นดีไซน์
<laughs>
เป็นสไตล์ของหนู ว่าซื้อไม่แน่ลูก ซื้อให้ลาเนี่ย โอเคเราเปลี่ยนกันไหม
ขอขอแม่ติง แม่ซื้อให้ลาเนี่ยวันนี้
มีอยู่แม่เสีย มีอยู่เด้
เอามาให้แน่เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมียบ้านมื้ออื่นมื้อฮื้อเสียวมาให้
มือตัวเขากลับ
เออ เออก็บ่ได้เถียงดอกมื้ออื่นมื้อฮื้อแม่เสียวมาให้ เดี๋ยวแม่เสียมาให้ มีอยู่
มันมันมันยังเจ็บอยู่ป่ะเนี่ยก็อันอย่างแม่ติ่งว่าน่ะของหนูมันมันหนูสูงแล้วหนูลดลงสักนิดได้ไหม
แม่น
เนาะเพราะว่าอีนั่งมันสูงอยู่แล้วเนาะ
แม่น
เออ
แม่ก็บอกว่าลดลงเลยล่ะ
เออมันสูงอยู่แล้วเนี่ยนะ
เออมันสูงอยู่แล้ว เอาจักสามนิ้วก็พอ
อันนี้อ๋ออันนี้พ่อฮักซื้อมาให้มันซื้อมาให้โอ้ ถ้าถ้าซื้อ
สี่นิ้วก็ได้ตัว
เนาะอันนี้มันอันนี้มันกี่นิ้วเนี่ย
ไว้บ่หกก็เจ็ดพุ่นเลย
บ่
หา หกว่า
น่าจะหก
เออพุ่นเหลือหกหาบ่แม่น
บายสูงอยู่แล้วไม่ต้องนั่นหรอกไม่ต้องนั่นหรอก
อ้าวบูบี้รองเท้าใส่แล้วพ่อ
ใส่กระบวนลูก
โอ้ยคืนเวทีน่ะบ่
จักบาท
เอาสิสละเฮา ก็หลายบาทอยู่ เขาบ่ตัดเฮาไปตัดเอง
บ่ เอามันตัดได้ส
ไปเลียออก
แล้ว
เอาเลื่อยแต่ตัวนี้ซื้อได้ยังไงสมัยนี้ ฮะ
เฮาก็ว่าเป็นสละอ้าย ก็ซื้อไม้ซั่นแหล้ว
อืม ไปไปไปหาเก็บของไปมันสิบ่ทันเขาก็สิว่าตรงแหงปงลงเป็นลางอยู่ ปวด
เวลาไป
แสดงว่าปวดเวลามันปวดมันปวดดีบ่
ปวดแล้วมันสูงนะ
บ่ บ่เวลาเขาใส่เขาปวดดีบ่เวลาปวดเนี่ย
ปวดตัวมันสูงไง
สายไฟละเจอที่
เด็กน้อยเขามาบอกอยู่ว่า ปวดตัวมันสูง น้องไปสูงแล้วอ่ะเอาลงจักหน่อยบ่ได้ติแม่อืม
เออ
มันเขามีรองเท้าใส่
เออคือเดี๋ยวมันบ่มีใส่เนาะ เออ
ไปบ้านเฮาอ่ะ
ไหนมันเหลือกี่คู่นะ ฮะ มันเหลือกี่คู่รองเท้านะ
มีสองคู่
ไหนอีกคู่หนึ่งอยู่ไหน มีแต่คู่สูงสูง อันนี้กับเพิ่นซื้อมาให้บ่
ไม่อันนี้ซื้อเอง
เดี๋ยวถ้ากลับบ้านเนี่ยไม่แน่เดี๋ยวจะไปจะจะจะให้พ่อเอกพาไปประตูน้ำ
อยากแค่หน่อยไม่ได้หันไปหันมาหันพี่จัก
โอ้แล้วนี่โทนสีอะไรเนี่ย
ของเปียกเผาผมมาสั่นแม่พวกเก่า
ทำไมมันแดงอย่างหน้าวันนี้ คือว่าหลังจากเต้ยลำเย็นเยอะเนาะ หนูร้องตอนกี่โมงสุดแล้วหนูร้องเพลงตอนกี่โมงพ่อจะได้ดักรอ
หนูร้องฉากสี่
ตีอะไร ฉากซีจะโมงเอก ฉากซีประมาณจักโมง
สีดำ
เออถ้าถ้า
ตีสองหรือเปล่าตีสอง
แม่มันที่ตาไว้บ่เนาะ เพลงอะไรนะ
เอาถอดหัวกันได้บ้านมึงก็เป็นตะยาน
เป็นเสียงตะวินยา
ฮักหลาที่ผาแต้ม ลิขสิทธิ์ที่ต่างหากคือสิบริไทยหรอกเขา หนูหาผ้ามาปิดด้วยเวลานั่งอ่ะ เนี่ยหาผ้าหาอะไรมาปิดกันด้วยผ้าผ้าถุงอยู่ไหน ปิด
มีใส่กางเกงอยู่
ใส่กางเกงก็ปิด อืม
ไอ้บอกนี่กันได เก่งแม่โบราณดี
อาบน้ำไหนเนี่ย
กูกูที่ออกเงินหลายตัวแล้วเนาะ
สิบบาท
อยู่ไหน
แต่มันหัวย่านแหละกับเปลี่ยนซะหลายเอ้ย
ฝั่งตรงข้าม
มันเป็นมาแก้ตัวนี้ออกไปน้อยออกน้ำดิ
อะไรนะลูกเมื่อกี้ลูกถามอะไรนะ
อาบน้ำอยู่ไหน
หันมาใหม่ลูก สิบบาท เห็นเห็นเห็นพี่ฟุกไหม นอนตายอยู่ข้างในไปเดียว
อ้าปาก ไปปลูกแล้วเมื่อกี้
กูเงินไหล
<laughs> อืม
มึงกันยังได้ว่า
ซื้ออะไรมากินเนี่ยเนี่ย
โดนถอดยศแล้ว
อะไร
โดนถอดยศแล้ว
ซื้ออะไรมากินเนี่ย
กางเกงในหูของน้ำหูนี่แม่
แลดิด
เขาเรียกคืออะไรละดิด กี่บาท มากินกับอะไรเนี่ย
กินกับส้มตำ
เห็นแต่ฝรั่งเห็นแต่ในในอะไรเขาซื้อกินอยู่เมืองนอก ทำมันติดอย่างนั้นน่ะ มันเป็นมันเป็นสูตรเหรอ มันเป็นสูตรเหรอ
ใช่
ไปฝึกมาจากไหนเนี่ย
ทำเอง
เอาอันนี้
หมากฝรั่งเหรอ
ไม่ใช่ มันเป็นกาว
อันนี้รออะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ ติดคนตา
ฮะ
แกะคาบตรงหูด้วย
โอ้สมพื้น
อ้าเจ็บ
อันแล้วใครทำหัวให้
ทำเอง
ตอนได้ไหมได้เสือเลยเนี่ย
อีดีนี่ ทำเป็นด้วยเหรอ
เป็นก็ลูกดิเกเนาะพ่อ
อันนี้สัมภาษณ์ยังกันเนาะครับนี่สัมภาษณ์ยังกันเนาะครับนี่เนาะ
ฮะ อ๋อคุยกันสารพัดสัพเพเหระพ่อลูกครับ
ไม่เห็นพอลูกเอาลูกข่อยแม่
ครับ ลูกคอย
ลูกข่อยแม่
ลูกคอย
ลูกข่อยแม่
ลูกคอย
ลูกเจ้าซื้อวางไหน
ซื้อไปนั่งอีแหล่รวย
โมเมนต์อันนี้ลูกข่อยน้องไป
อ้าว เบาๆที่ชุบเอาโหลดมา
มา
มา
มาเปล่าชิงชุบ เห็นบ่ใครชนะเจ้าว่า
เจ้าครับพ่อ
เออข่อยหาเจ้าสอง
เบื่อเนี่ยคนใส่อาวุโสคมเนี่ย มาคุยกับอีแหล่อีแหล่รวยบอกว่า
อีแหล่จะได้อีน้องไปลูกข่อยแม่
แม่สุภาพให้ฉายามาอีแหล่เอ้ยรวย
แม่สุภาพ
บัดมาบอกเพิ่นว่าเพิ่นสูงแล้วบ่ต้องใส่เกือบสูงมันเจ็ดนิ้วบ่ต้องใส่ผมว่านั่น
อ๋อ เออเออเออ
ให้ใส่จักกัน เขาเอิ้นจังสามสี่นิ้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไล่สดหรือคลิปนี่
ผมบ่ผมถ่ายคลิปครับผมบ่ไลฟ์สดมาสอนเลย
ใส่เบิ่งกันนะ
นี่ครับ
อวยเบิ่งกันนะ อวยพี่อวยพี่ไปเนี่ย ฝากช่องเลยเด้อครับผม
ว่าแล้ วว่าแล้ว
ฝากช่อง
ว่าแล้ว
ฝากช่องพ่อหลอดละเพิด Official ด้วยนะครับ
ไปไปเอาชุด
อ่าเอฟ ซี ของเบาตุยครับผมฝากพ่อหลอดด้วยเด้
หรือไปเอา ไปเอาไปเอา
อครับผมขอบคุณหลายๆนะครับกดติดตามเรื่อยๆ
ไปเอาไป โอ้ยจะหายนะท้อ
ครับผมช่องพลอยละพล Official นะคร
เท่าไหร่แล้วตัอนนี้
บ นะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ยังไม่ถึงหมื่นเลยครับผม
อย่าบอกคืออะไร
ขอกำลังใจจากพี่จากน้องเนี่ยเด้อ ยังไม่ถึง
สู้ๆพ่อ
ครับ มันสู้อยู่แล้วแหละ
อืม
มันไปไหนไม่ได้หลังตอนนี้หลังชนฝาแล้ว
เฮ้ยไม่ฝาหรอก ฝาก็ฝาเชล่าไม่เป็นไร เอาพ่อเอา
สร้างลูกต่อ
เนี่ยข้าจะเถียงกับลูกสาวเสียอะไรบ้านี้ เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีพี่น้องคลิปไหนนี่พอไหมครับ
ใจไปเสียพอใจ
เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่อง บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ เป็นกำลังใจให้อีแหล่นะครับบริไทยเพิ่นว่านี่
แอมวิว โอ๊ย ของตายมันได้ใส่ไปเนี่ย เฮ้อ
สวัสดีค่ะ เม้งพาณิชย์ค่ะ
โอเม้งพาณิชย์
การวิวจิตริยา
เอาถาม รองเท้าเหลือแค่นี้ใช่ไหม เอารีบเก็บของลงเลยกบรีบเก็บ ข้อหนาข้างหลังหนูยายอะไรเลยลูกเด้อ ไม่ก็วิ่งอย่างไรหรอกอ่ะเก็บเก็บเลยเก็บแต่ขยะก็พอด้วย ตรงที่เรานั่งก็พอดูพ่อเอกเป็นตัวอย่างอย่าอย่าซะเหมือนพ่อเอกนะ ไม่เลยพ่อเอกพ่อเอกเป็นคนมัธยัสถ์จริงๆเป็นคนแบบสมถะ อยู่แบบสบายๆเบิ่งแต่ตะลีกับหูจ้าพี่น้อง นี่จักปีแล้วเนี่ย จักปี
ตอนนี้ยุคเอ่อพร้อมอ่า
แม่ยุค ตั้งแต่ยุค
พร้อมอ่ายังก็
เออเออ
ชนวนกาซา
เออพูดสนวนกาซา ท่านสมัยต่างหาก อาโลกสู้ๆนะลูกนะ เดี๋ยวมานั้นดูนะ เดี๋ยวดิ ยัดจะดีนี่
เอิ้นมายังไงก็ว่างหัน ฮะ หมอย โอ้เอกเอิ้น
เอาสู้ๆนะลูกเก็บของ